สวัสดีจ้าทุกๆคน Hi guys วันนี้มากินของหวานจ้ะทุกคนจ้าของหวานบวชมันฝรั่งจ้ะทุกคนจ้ามันฝรั่งสามสีจ้ะมาจ้ะทุกคนมากินนำกันจ้ะวันนี้บ่มีหยังหลายจ้ะทุกคนจ้าบวชมันฝรั่ง อันนี้สีม่วงจ้ะทุกคนจ้าอันนี้สีออกขาวๆจักหน่อยเนาะอันนี้ก็เป็นสีออกเหลืองๆจักหน่อยจ้ะทุกคนจ้ามาจ้ะทุกคนมากินนำกันอืมแซ่บจ้ะทุกคนจ้ะอืมแซ่บจ้ะทุกคน
Not gonna bother you if I call Micah.
มากินต่อจ้ะทุกคนจ้ะเมื่อกี้แฟน แฟนเพิ่นมา มาถามเพิ่นสิบอกโทรศัพท์กับหมู่เพิ่นจ้ะทุกคนจ้ะเพิ่นว่าเว้าได้บ่เพิ่นว่าได้อยู่อืมแซ่บจ้ะทุกคนจ้ะอืมอืมแซ่บ <laughs> กินของหวานโดนๆกินแซ่บจ้ะทุกคนจ้ะ
Oh, did anyone get that text me or call you? About Micah? Okay, so the job, <laughs>
อืม
so the job called me like it's the lady that was doing my
แซ่บหลาย กินหยังก็แซ่บ
uh, do an international paper box and
อืม
um, a lady I was on the reach out to reach out. So I had an interview
มันม่วงเนี่ย
with them on
ตอนแรกนึกว่า
Wednesday.
เป็นมันม่วงที่นี่จ้ะทุกคนจ้ะมันม่วงมาจากฝรั่งเศสพุ่นเดะ
And she's like,
แต่อันสีเหลืองๆนี่บ่รู้คือกันจ้ะทุกคนจ้ะ
interview and
แซ่บ
six hours working out to and then I was working on Tuesday. And so I had had a few blessings and then she called me Well, um, I think what happened is um, I went to a company
อืม อันนี้สีน้ำผึ้งสีเหลืองๆ
about the company,
อันนี้สีออกขาวๆจังหน่อย
the interview,
อืม
and then I went to the director and
ขอโทษขออภัยเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ถ้าได้ยินเขาเจ้าเว้าโทรศัพท์
The director, and he said, no, that's you. And I could have them do that for you. I can show you
อืมแซ่บ
the job title and see what people uh, flexible operator
อืม
and machine,
แซ่บจ้ะทุกคน ไปเลยจ้ะทุกคนจ้ะมื้อนี้เนาะ
Anything about
บ่ได้มาโดนจ้ะสิออกไปข้างนอกจ้ะทุกคนจ้ะกินส่ำนี้ละก่อนมื้อนี้ ไปเลยจ้ะทุกคนจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋าสวัสดีจ้า